คนมาเที่ยวเยอะมากนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ชะอมนะฮะ สระบุรี วัดบึงไม้ วัดป่าสว่างบุญ แล้วก็น้ำตกบึงไม้นะครับ ก็สถานที่ท่องเที่ยว เยอะมากนะฮะแถวนี้ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี เทศกาลหนังกลางแปลงนะครับ ต้อนรับหน้าหนาวนะฮะ มุ่งหน้าสู่ภูเขา แถวนี้ก็เป็นที่นิยมในการตั้งแคมป์นะครับ มีหลายพันแคมปิ้งเต็มหมดนะฮะ มาที่นี่ในช่วงหน้าไฮ
ไอ้ยะไอ้ยะ
มันมีที่ตั้งแบบนี้โดยเฉพาะไหม โดยเฉพาะมีไหม คอนโซลโดยเฉพาะเลย น่าจะมีนะ ไก่หมุน
แต่วันนี้เส้นนี้กลับมาคึกคักเป็นพิเศษ
อืม ไม่เขาว่าตั้งแต่นี่แหละ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วแหละ
แต่ขายของข้างทางเยอะมาก
อืม หน้าไฮอากาศเริ่มหนาวไงเชื่อเขาดิ ตอนเรามาไม่มีคนรู้จักเลย มาแต่อะไรนะ มาแต่วัดกัน ไม่ได้มาแคมป์มาอะไรกัน ตอนนี้ก็ทำแคมป์ริมน้ำแล้วนะ
ไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้ง
แล้ว
อย่า
เนี่ยนุกนุกนุก
อะไรอะไร
เขาทำแหลกอะข้างบนอะ คือไม่บอกว่า ทำแหลก รถเก่งทำแหลกยกสูงเอาใจรักว่ะ เอ๊ะดูเด็กคนนี้ดิ นี่ปลาทับทิม โอ้ เต็นท์กลับมาเพียบเลยนะ คนเยอะแน่นอนนะ งานวัดบึงไม้วันนั้น คนน่าจะเยอะ ถึงเส้นน้ำตก บึงไม้แล้วนะครับ ทางโค้งตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าตรงไปก็จะเป็นแก่งลานลัก แล้วก็ทาง
มาดูทาง
นี่นะฮะเส้นทางการเข้าไปที่เทศกาลหนังหรือว่าที่ของเราเนี่ย ก็จะต้องข้ามน้ำตกไปก่อนแล้วก็อยู่ขวามือนะครับอยู่ระหว่างทางโค้งน้ำตกนะครับ
คนเต็มอ่ะ ตรงนี้ล้างไปนานนะเนี่ยเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่ นะครับนี่ข้ามสะพานไป
เออมีคนเยอะ โอ้ดูคนเล่นน้ำดิ
เด้เด้ เด้ดูคนเล่นน้ำสิ
อืม เต็มเลย
อยู่คิดดู แล้วที่เราอยู่นี้
โอ้กลับมาคึกคัก
มันจะไม่ทำเงินได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ยกเว้นแม่งไม่มีสมองเลยอะ คนก็กลับมาคึกคักคนเก็บกดไม่ได้เที่ยวกัน นี่นะครับเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับซอย เชอพางานะครับ ข้างหลังก็จะเป็นน้ำตกอีกนะครับเข้ามา ครับ เข้ามาประมาณ